มาแต่ให้ป่โอ้ยพ่นตกบ้านเจ้าเนาะป่าเ <c oughs> ชีย <c oughs> อานเท่าหนีท้าพระท่านในแต่งงานเนี่ต้องเป็นสาวบริชุดยังเหลียวเนาะยอมฮับป่าว่างนี้วิวธรรมชาติงามพี่น้องรวยงามขนาดเนาะมาฮอตเคสนี้มีแต่ฤรู่ราวพี่น้อง เถิงชิเดศกับลูรูนาวสามมืดเดศแปดมือผลอ่ะมหอดเลยผลตกผลตกเลยก็ย่าย่าเลยก็เดศเดศเลยก็หนาวหนาวเลยก็เดดอยู่ฮั่นพี่น้องอ่ะอ้ามพี่น้องเลยเนาะอุดมชมบูนไปด้วยซับเกลอนธรรมชาติเนาะนี่ยเลินกว่าพี่น้องคำม่เหมือยู่เนาะความสูง หวามสูงพี่น้องซี่บังเฮียงได้นี่ประมาณ 100. ร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรถูกได้ลงไปนี่นะพี่น้องเชิดจนน้อยนึงแนบมั่นสองชั้นว่าน,นี่บรรยากาศธรรมชาติงามพี่นอ้องภูเขาอ้อมล้อมหมู่บ้านเขาเจ้าเน,นาะพู่น้องพี่นาะ มาเห็นหลังกระใจเต้นตึกตึ๊ออกนนมีวาดๆเสียวไปกันี่นี่นึงนี่น้องเอ๊ะ ล้างรถนะมาในบุกน้ำบริล้างเลยพี่น้องไปได้ยังบ่รถผู้สาวเนี่ยพี่น้องขโมยออจักมาอยู่ทีไหนเนาะสาวงามพวไม่เห็นผู้สาวงามพี่น้องมาพักเชสารถเนาะขโมยออลื้อเลยพี่น้องพวกผู้สาวงามนะออลื้อนะพี่น้อง ไหลนำ้ำพี่ยังคงอุดมชมบุญพี่น้องธรรม,มาชาติอุดมชมบุญเนาะใส่งามขนาดพี่น้องเลยนี่เป็นเส้นทางระหว่างพิจิตบังหาพิจิตรเจงตู้ตอนนี้นข้ามแม่น้ำนี่งได้ฤดูฝน,นนี่จะไปยากแล้วพี่น้องโทมและเขตนี่เนาะไปไรนะพี่น้องตัดขาดะอะไนี่นพี่สาวข้ามนำ้ำไม่ต้องเฮ็ดบุกเลยเอ้าเฮ็ดเอาแล้ว มอดเน้นนเหมอดเน้นนะ <c oughs> แล่บวิบช้าพี่น้องบ่าเนี่ยชอ่องคนพี่น้องอมัน <c oughs> ลมเลยเฮ็ดเอ้าโอ้ยกระปรออเอ้ยวิ <c oughs> บแลวพี่น้องเ,เอ้ฟาได้ใช่พี่สาวปะโอ้ ข้ากนะ็ไปแล้วพี่น้องชโชคชัยมาแต่หาผู้บฒ่านะไปแล้วพี่น้องผู้มันชวนม้วนมันจะแก้แคมเนาะผู้สาวมันจะแก้แคมพี่น้องผู้เต็มขันรถก็เลยได้รถไทยกันสะดวกสบายเด้พี่น้องบนตกกับบรรยูพี่น้องข้าเจ้าพื้นมากพันโน การหนาวชินพี่น้องเลยพนตกนิดนีดนดนดนด้เดีย่บ้านเขาเนาะมาแต่ให้บ่โอ้ยฝนตกบ้านจังเลยเนะาะเลือกกรีมากเข้าดีอยช่างเปลี่ยนเปล่งไหวบ้าแท่นี่่า,างเลือกนี่แดดอยู่บ่ได้คนห้านาทีเพราะพนดนตกเลยได้พื้นมาทำเนาะโอ้เรามาแต่ให้พี่น้องบรรยากาศหนาวบ้านเรนา,านเนี่ยเพื่นอนว่า,างเลือกนี่แดดเฮมเพลน พูดปัดมาบัดเดียวมอนห้านาทีชามพลโต๊ะเลยพี่น้องย,อย่ยอยย่อยย่อยเนาะโอ้บรรยากาศนี่แหละพี่น้องเปรี้งเป่งว้ว่าขนาดน้ะนะบรรยากาศเต็มไปด้วยคุณเขาพี่น้องภูมิลำเนาที่ธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์เนาะอ่ามาอะไรกันเลยพ่นตกทันทีอ่าท้องฟ้าเปลี่ยนสี่ วายกนาดพี่น้องเลยรถไทยกับเจ้าแก้มันนอมาอ่าน,นี่เขาเจ้าจะลงนะค้าเกมซุกพี่น้องเนาะยันโบวิดดิเนอู้ฉันระบบวิดด้อ,อู้มือเป็นปืนพี่น้องเลยโอ้โหวิทแล้ววิดแล้วัการผสมวิท วิ liksom, enfin, اد, iful, ่งซ้ำพี่น้องต้องใส่ลายคนเนาะขันน้อยข้นี่ถือว่าอยู่นี่แหละพี่น้องตายอ่างย่างขึ้นกับได เขาเจ้ามาแต่หาอยู่หาจินนะพี่น้องอเคเขาได้เนาะได้ชงเอาบจากแก้วเนี่ยจากแก้วเนาะบ่โอ้เอาบ่จาก,กแก้วเนาะบ่เราบอกเขาใจเลยพี่น้องเชได้เลยเนะเขาเจ้ามาแต่หากินมาเขบเปแล้วขนมก็เบา่าฮ่อ้ยพี่น้อง <laughs> <laughs> มาซาดบนภูเขาพี่น้องสูงคราดภูเขานี่ไเทียงให้เทียงหน้าเขาอยู่ทึ่งพยู่เนาะเทียงให้เกือบแนมเรเห็นเลยพี่น้อย <c oughs> ดอดเจ้าไปทำหน,น,น้าแห้งนาวกว่านี้ป่ะเนี่ยชั่มนี้ก็ยังหนาวเพียงไรยูพุนแหงนาวกว่านี้ลบพุนโตะอ่านตกตลอดพยูพุนนะ <c oughs> ตลอดอุ้ยหนาวหนาวคนว <c oughs> น,นี้นน อยู hmm ่ว no, ja no. ja ่ามีก ja ิจกรรก็เพิ่มตกแทนกว่านี้อีกมีพี่น้องอยู่ไก่นอนเจ้าเนาะแถวพระบางผู้กามีบอกพี่น้องมีคือกันมีคือกันจ่าแก้ววะมีหรือจ่าแก้วเนี่ยฮะจ่าแก้วเอาบ่ใช่ฮะบ่เอานมมีนมนม <laughs> Hoa, à phạt. Hi, nhắc hay vô hay địch chết lưu, nó. Hi, hi. nó hi. Hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. đây hi. Hi, hi. Hi, hi. Hi, bộ Hi, hi. Hi, phá Hi, hi. Hi, hi. Hi, Nó Hi, hi. Hi, Phá Hi, hi. Chốt hi. Chốt phá Hi, Phá อืมนาะอ่าคันจะไปขันไปนี่นะฮะเขาถามจะไปใช่ยัางไรเพราะจุเล่เนาะงัวได้ใช่งัวเอออะไรงูเนี่ย,เอ,อ,เยอจัวอจัวควายได้ใช่ตะเรียตะเรียป่าเชียเชียเรไม่ดูมันยังก็เชียบอกเออ คันแววภาษาพุทไทยนี่เขาจีเปลพไม่ใช่ไหมพี่น้องอันนี้ภาษาแล้วเนาะอะที่เห็นมาในกระมวนไปอีกแบบพี่น้องได้มาศึกษานะภาษาน้ำน้องสาวนะออเล่ากระซดเนาะคือเห็นอะไรเมื่อยๆไม่ได้กามาลุบกวนเพิ่นกะขอโทษขอพ่ยเด้เออ่โอ้ยเนาะอืมคันปลาโคอเน,นี่ยเขาเอือนไรเชีย่ยเนี่ยฮะเชี่ยเนี่ย ปลาโคเนี่ยด้ยช้ำแขนนี่ปลากคอปากุลมๆเลยเออเชียขึ้นเก้าอยู่โบแม่เชียกลุ้นฮะเชียกลุ้นบอได้ยินค่กพี่น้องแจ็คแล้วเอาอย่างเนาะเชียกลุ้นเชียกลุ้นเออเชียกลุ้นโอ้ปากคอปาปลากคอกลางนี่เชียกลุ้นเออเชียกลุ้นขึ้เก้า เชกกระรูนเชกกระรูนนะปลาข้อง่ปลากลางนะเลเชกกะะระรูนปลาดุกด้อยจ้ะปลาดุกเอินได้ไหเนี่ยยาเผาหัวโอ้ยหัวตลอดพี่น้องเลยราชีฟันโหนี่มาแรงเนี่ยอันน,น,อนี้นะบระิความผัดเลยตัวจริงนะหัวตลอดเนี่ยอารมณ์ดีตลอดจ้าเนาะพี่น้องเลย กําลังเป็นสาวเป็นแช่ชิวเต็มหน้าชิวชนชอนสาวนะ,ะหน้าฮักหลายเลยพี่น้องเนาะสาวงามบ้านป้าน,น้าจนแดงแดงน้ำเล่าหัวเบเลเลยห่าแต่เห็นแต่เห็นมากเลยแดงอนนี้เนาะบริท่ายังเล่บาน่าจ้ะงามเป็นธรรมชาติเลยอบอกเคยพอขี้น้องคา,จาเจอเนาะโอ้ยพี่น้องเลย อ่ะนี่แหละเนาะผู้สาวงามต้องมาหาแทนี่ิสดพี่น้องอืมอืมเมื่อจะกันให้เวเฮ็ดงานเนาะมาศึกษาภระาเนาะผู้สาวเมื่อเนียพี่น้องกล้วยคือในอะไรกล้วยเนี่ยฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลนพี่น้องอ่า ภาษาชนเผ่าตรีเยวาวายากเลยเด้เฮาบ,บ่เป็นเด้ขันเฮาเป็นก็นง่ายอืมเนาะชูนโดยเาะเมื่อนะผู้ชาวว่าเลยนะชูก็เมื่อนอวะชูก็เมื่อนอะจู่แต่กมวนเออกมวนเออกมวนชื่อชนะื่อเนาะชู่กมวนอืมบัดชิงเจ้าวาวน้ำกันนี่ยวาววายๆในจักหมายเขาว่าได้เลยโบยจักเลยครับ <c oughs> เจ้าจะเข้าใจดีแล้วนาะใจดีกูยิ้มบังยิ้มาแล้ววาใช่ไหมแล้ววาเออยากไร้เงินะยอะดอัดเอออืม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 กูาว่าวหนกูแม่เออเอเจ้า เอาลาวเอาพิชางก็ลาวและเมื่อพิชาวบอาไม่ห้างเอาไม่ห้างกับผู้ชาวคือกันนั่นแหละบุแมบนไม่ห้างมีอายลูกไม่ห่างนอนเออผู้ไปดำหน้าซอยหน้าเท่านั้นเดี๋ยวเรามาเบิ้งบ่เนี่มาชมกิจเจ้าพร้อมบ่ไปอายค่อยเก็บเดี้ยเราเชียงชิกับมื่อบ่เนี่ะมื่ออื่นมื่ออื่นพุ้นนอนพี่แล้วเนาะ ไอ้นองบอดีย่อมงเ็นเดอร์จะคิดดีจาวบ้านเนาะแถวบ้านเฮานี่ก็เคยมีบ่เคยเป็นบ่คนเป็นบ้านี่ยนะเคยเฮากับบ่จักคือกันและในี่ยอมแล้วมาเป็นคนหนึ่งก uh ็เป็นชอยอย่างไรนะคไอ้นองถวบ้านน้องมีแล้วคนหนึ่งตายรถต้องหาแนวแกนะเหอ มีนะแกไปยุ่ใช่ใช่ไอชฮู้นำไอไอหงบจักเนี่ผมเคยมาอยู่งเถอะอ่าเตน <c oughs> ออมาเห็นเลยผู้ชายล้วก็บ,บจักเนี่ยชิวาวนะพี่น้องเพราะว่ายังไ่แต่เล่าในฮู้ภาษาพุทธไทยเขาเนี่ย <c oughs> ภาษาเล่าเขาได้เล่าเห็นจบป่อ้าเลยผมมีทุเ่เทียนโอจะไปได้ออกเนาะ <c oughs> นีะ่คือเห็นนี่แหละแต่ว่ายิ้มหวานลาย <c oughs> สาวยิ้มหวานมาเนี่ย ขว่ตลอดเลยวา่าสัตว์ชั่วโมงกันอยู่ตอนสัตว์ชั่วโมงก์กันเลยเนาะเอ <laughs> อพี่น้องเลยคันเขาเอินเงินเอิญนนะี่ไะเอินปลาเอินปลาคันเห็นผู้บาลอ่ะเลยเอิญนี่ไะอ,อ้อลึกอ,อ้อลึกคือกันเอา่าผู้บ่าวลอก็ออลึก <c oughs> ผู้ชางงามก็อ,อ้อลึก <c oughs> อ,อ้อลึกเออกระเบนเอ่ะผู้ชางก็ตือกระเบนไม่อ,อ้อลึก อันผู้ชาวงามเมืนเนาะผู้บ่าวงามแลี่อ้อลือใช่ชื่ออันเดียวกันนั่นเท่าแต่ว่ากินเคยแต่คันผู้ผู้หญิงเ้าแล้วเขาจะหู้ล้นเนาะผู้ชายเนาะคันผู้ชายเ้าหนุ่ผู้หญิงแล้วเขาจะหู้ล้นโอ้พี่น้องยเนาะทาพูเลยอยากมาศึกษาภาษาในสาวน้อยนี่ก็พอได้พี่น้องประชาเวียดก็หู้เจอนะสบายเนาะเก่งเนาะ โยนโยนหงเห็นเพิ่นกระสอนให้บอกภาษาเวียดนี่หรือว่าฮู้เองบ่ได้สอนฮู้เองอืโยงเห็นกระสอนสร้างเกตไอ้ลบยูน่ะได้ไอ้ลบยูวะพี่น้อองเ้ยเนาะอ่าถ้าว่าอันพิดกองนี่ยล่วกับ่ได้คืนนายเด้อพี่น้อองเ้ยอ้ายกองแล้วอะออบ่แม่นอ้ายผู้สัมภาษณ์เลยเนาะอะ นี่แหละคือบรรยากาศในบ้านของเราเนาะอ่ามาเห็นกันเห็นชาวอารมณ์ดีนะอารมณ์ดีคักดีเน่มีแต่หัวพี่น้องบมมีหางเลยหัวจังเดียวชาวงามบ้านป้าเนาะเห็นนั่นแหละบมมีบ่เคยมีไผ่มาทายมาโอมาล่มเลยนะแต่น้อยจนอายุฮัติบุก17ปีเลยเนาะถือว่าแสดงว่าบ้านเฮานีา่ถทาพระท่านในแต่งงานเนี่ยต้องเป็นสาวบริชุดย,ย่างเดียวเนาะ ถ้าบทชาวบริชุดหรือคือคนได้ผัวแล้วต้องบริชุดย่างเดียวพี่น,อน้องเนาะอ่าโอ้พี่น้องไอ้เนาะหายากแล้ชาวบริชุดมีแต่ปานเคตชนบทชนเผ่าตรีเคตนี้ละชนหรือชนเผ่าละทึงนะคันภาษาบ้านเฮวาเอาเนาะโอ้พี่น้องบ่เคยลมเบาจากเธอเลยละพี่นองง้องเลยนะคดองเพียงแต่ห้า0 0นกีบนึงพี่น้องเลย เลื่อชนใจทักทายเนาะอยากมาโอมารุมมีบอกเงินใครคาปากหรือว่าเงินน่ะคือแถวบ้านที่เขามีกว่าแตงคันเลสใครคําปากมันมีคันห้าคันคันคอเลยโมมี่มีมีแต่ขึ้นมาเว้ากันขดองเทรายรถนี่นั่นว้าวทึ่กันเลยมากคฮักกันเลยแตงรถมีแต่ชื่องัวว่า่เนาะมีงัวมียังบอกบ้านท่านนี่แตงดอง งัวมูก็ได้มันงัวมูก็ได้อ่าอย่าไปแตงเอามูกัมก็มูอืมอันเหล้าเบียร์ฉันได้เราอย่ออากปะแ้งดบิบ่มีเบียร์เบียร์บม่มีนอกจากผู้ใดบ่มีชื่อเองอเหล้าก็มีคือกันแตงแบบสบายสบาย,บายมีแต่เปิดเพลงเต้นโลด <laughs> บ่เอาตู้มาฟังเต้นเลยบ่ เหล้าก็ตุกนึงก็ได้เอ่อผ้าชิกินเหล้าผ้าอีเยอะเหล้าเบียร์ผมเล่าเขาเยอะอ๋อแตวบ้านน้องมีแต่คนทุกข์ยากว่าได้กินเอะไรโชว์เหลาไม่ได้กินเหล้าเวลามีงานนี่เลยเอ่อจะพาผ้าเม้าจะเหล้าพากินเนาะกินเบียร์ยาใบได้คนไร้ยาเบิ่งดองอืมในนั้นติดนี่ค้าดองกับไรบ่ เพื่อเพื่อชื่นครับแค่ครับคนโอ้ถือว่าบ่าต้องเป็นพิธีพิธันีอย่างนอกคอแต่มากฮักกันนอกพังน้องวาวเนาะก็คือใจถ้าเอฟีตั้งประเทศอยากได้นีมเมนต์นคาดองห้าชิปล้านพี่บอกบ่อฮอดบ่อฮอดเขาจีแตงเมือตั้งประเทศครับุญได้แตงแตงประเทศนะบ่อฮอดนัาห้าชิปล้านพี่น้องเนาะนะโอ้พี่น้องเลยอ่า ้าเอฟชีได้ชนใจเนาะยังมาทากท่ายยังโมลมหรือยักช่วยเลือแล้วนะห้องน้ําก็ได้แต่ดท่อมาน,นี้พี่น้องไนี่ยเจ็ดท่อมันนี้ห้องน้าเฮินแล้าเนี่ยเห็นอ่างมางอยู่เนาะป้าดงกอยู่ไกแล้วก็ยากเลยเนาะเริ่มยากแล้วไปหาท่ายว่าขออนุญาตไปหาเขาธุระอย่างน้าพี่น้องนะ,นะบ้านเราในเต็มแต่ภูเขาเลยอ้อมหอบเมื่อหนิผู แต่ว่ามีสัญญาณเนาะเดี๋ยวนี้เนาะโครงการพึ่มาลงให้เนาะออโทรหากันสบายเนาะแต่ว่าน้องใช้แต่ยร์เฟซบุ๊กเนาะทางข้างกติดต่อเนาะที่น้องเลย